ณ ลานดูดาว อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ยินดีรับเข้าสู่ งานแต่งงาน คุณวัฒนี และคุณอุเทน หรือที่รู้จัก เจ๊ดาว กับเสี่ยอุเทน จัดขึ้นในวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2567 พิธีสงฆ์ หลังจากที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
คา โต
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ภะคะวะตาธัมโม
พระสงฆ์ก็เจริญพระพุทธมนต์
ธัมมา
เมตังวิหารังอิตมังทิฏฐินจานุปคัมมสีรวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังนะหิจาตุคัมปเสยังปุณเร
แขกที่มาร่วมงานในวันนั้น
ภะคะวะอะระหังสัมมาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันตาริปุริสายุคานิอันตาปุริสาปุกลาเยสา
มากมาย เพื่อมาร่วมแสดงความยินดี แก่เจ้าบ่าวและเจ้าสาว อบอุ่นด้วย ญาติสนิทและมิตรสหาย
สังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย
เจ้าบ่าวเป็นคนร้อยเอ็ด ส่วนเจ้าสาวเป็นคนพระนครศรีอยุธยา
กรณิโยอนุตรังปุญญาเกตังโล
บุพเพนำพา วาสนา
โอชยามา
ทำให้สองคนได้มาเจอกัน
สาธุโนพันเต
เข้าสู่พิธีการ
ภิกขุสังโฆ
ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์
อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ
เข้าสู่พิธีการ ขบวนแห่ ในตอนนี้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เข้าสู่ ประตูเงินประตูทอง ต้องทำพิธีทาง เพื่อจะผ่านด่าน ประตูเงินประตูทองไปให้ได้
เดี๋ยวเราเล่นกันเราเล่นกันเจ้าสาวหอมเจ้าบ่าวนะคะ
เจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวก็หอมแก้มเจ้าสาวเป็นการแสดงออกถึงความรัก ของคนทั้งสองคนที่มีให้กัน
ก็
เข้าสู่พิธีการสู่ขอ ตามประเพณีของไทย พ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ครับถูกแล้วครับคุณแม่
พร้อมหน้าพร้อมตา
โอเคครับ
หลังจากสู่ขอเสร็จ
เอา
ก็เข้าสู่พิธีการผูกข้อต่อแขน
โคนจะลูกกับเต้าดิ
ของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
บอกเอาบ่เป็นหยัง
เอาคุณแม่ครับ
คนที่
ดอก
เอาคุณแม่คุณแม่คุณแม่
ผูกเป็นคนแรกก็คือพ่อแม่ของฝั่งเจ้า
คุณแม่ก็ได้แม่เอา
เอาอวยพรหน่อยครับ
บ่าว
ไอ้แม่ต้องมาบอกว่าเป็นจังได เอ้ย ขอให้มีความสุขความเจริญเป็น ให้อยู่ดีมีแรงให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ได้มี
คุณแม่ ก็อวยพร
ความสุขความเจริญ
แก่เจ้าบ่าวและเจ้าสาว
ให้ร่ำให้รวยเด้อ
ในการใช้ชีวิตคู่
อยากจะรวยก็บ่เอาแต่รวยอย่างเดียว
การทำธุรกิจ และที่สำคัญ
บ่เอาเด้อ
ขอให้ร่ำรวย
เอาเรียบร้อยแล้วบัด
ฝั่งเจ้าสาวผูกข้อต่อแขน แด่บ่าวสาว และอวยพร ในการใช้ชีวิตคู่
โอเคโอเคกันไปโดนๆมาดิ
ของทั้งสองคน
เบิ่งแยงกัน ผูกแขนให้เจ้าสาวเจ้าบ่าว
ถึงเวลาของญาติผู้ใหญ่
ตามพิธีประเพณีของทางอีสานบ้านเรา
ที่จะเข้าผูกแขน เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ทีมงานทางของเจ้าสาวเขาเตรียมตัวครับเตรียมตัวครับ
อันนี้เพื่อนเจ้าสาว บอกว่า สร้างคอนเทนต์สักหน่อย
วะ
ทุกคนร่วมแสดงความยินดี แก่เจ้าบ่าวและเจ้าสาว
ที่ขอดอกจิกไว้ขวางมา
ผูกแขนเสร็จ
ขอให้
ก็รับของชำร่วย
เสียดูแลเจ๊ผมดีๆนะ อ่า
โดนนะวะโอ้เดินทางมายาวไกลมากเลยเนี่ย โอ้
หลายคน
โห
เดินทางมาหลายร้อยกิโล
ว้าโอ
เพื่อมาแสดงความยินดี
้ยโมจักละไม่เคยเห็นหน้าเห็นเพื่อน
กับเจ๊ดาว และเสี่ยอุเทน
จากมือที่ได้พ่อกันคือเก่าละ ไปดูหลายนะ
เป็นที่ปลาบปลื้มยินดี
เดี๋ยวจะได้รู้จักกันเหมือนเดิมนะครับ
แก่เจ้าบ่าวเจ้าสาว และแขกผู้มีเกียรติ
เพราะ เอาเดี๋ยวอวยพรให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวจังไว้นะครับเอา
แล้วพี่พูดเหรอ ไม้ปลูกไว้3 ปีตรงนี้
ถึงเวลาต้องอวยพร ให้แก่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เอาวางไม้วางไม้ใกล้ๆนะไม่ได้ยินเลย เอาผมครับ
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกครั้งหนึ่ง และขอให้รักกันไปนานๆ ตราบชั่วฟ้าดินสลาย และตราบจิรัติการ กราบขอบพระคุณครับ